มาดูอีกบ้านหนึ่งนะคะ บ้านพ่อป๋ออย่างที่ทราบกันนะคะ
อา
ช่วงนี้หลายคนหลายบ้านเนี่ยเรียนออนไลน์ออนไลน์ลูกๆเรียนกันหมด
ก็จริง
พี่ป๋อบอกว่าแจ็คตอนนี้พี่แบบเป็นครูได้เลย
เออ
จำได้หมดเลยปหนึ่งปสองเลขท่องไปหมดนะคะว่างๆเป็นไงคะเบื่อ
แน่
ก็เลยหยิบกีตาร์มาคลิปนี้คุณผู้ชมคนแชร์เยอะมาก
มันมีหลายวิชาไงนะวิชาการด้านดนตรีบ้าง
เออ ใช่นะคะก็เลยร้องเล่นกันแบบนี้ละค่ะใครรู้ไหมคะเป็นต้นคิด
ใครคะ
แม่เอ๋
ไอ้ยา
อยากฟังเพลงถ่ายให้ทำไปทำมาติดอกติดใจจะเล่นกันเป็นจริงจังจะซื้อคาราโอเกะจะซื้อไมค์เครื่องใหม่เครื่องใหญ่ให้เลย
เออ เอาสิ อนาคตตั้งวงนะจ๊ะเออ
เออนะคะ ส่วนเรื่องละครนะคะพี่ป๋อบอกว่าตอนนี้ก็ถ่ายค้างไว้สองเรื่องคือเก็บแผ่นดินแล้วก็คู่
เออ
ได้ถ่ายจนจบเนี่ย
เวรนะคะก็เดี๋ยวค้างคาไว้เดี๋ยวคลายล็อกเดี๋ยวได้กลับมาถ่ายแน่นอนอ่ะไป
คิดว่าจะได้ดูงาน
อา
ฟังทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไร อยู่บ้านทุกวันมันก็เครียดเนาะวันนั้นเราก็เลยมาร้องแบบต่อคาราโอเกะกันเล่นๆน่ะเอ้ยลองร้องดูเอ้ยร้องไปร้องมาเอ้ยดีร้องดีเฮ้ยไม่ดีว่ะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดกลายเอเขาก็ชอบใช่ หลังๆนี้เริ่มเตรียมจะ จัดคาราโอเกะให้สักชุดหนึ่งแล้วพี่เรียนหนังสือออนไลน์กับลูกจนพี่เริ่มเข้าใจแล้วเลขปหนึ่งปสองพี่ มั่นใจมากว่าพี่แม่นมากเลยเดี๋ยวตอนในช่วงนี้ เรียนกับลูกไปพร้อมๆกันเลยเก็บแผ่นดินนะครับแล้วก็คู่เวรสองเรื่องมันทั้งสามใกล้ปิดทั้งสองเรื่องใกล้ on air ทั้งสองเรื่องหลังจากถ้าได้ถ้าได้ถ่ายจนจบเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวได้ดูงานสองเรื่องติดต่อกันเลยเลยทีเดียว
อ่ะชื่อละครนะคะคู่เวรไม่ได้อะไรนะคู่เวรหมายถึงชื่อละคร
เออ
เขาไม่ได้ว่าเลยพี่แจ๊ค
ไม่ได้ด่าใคร
ฉันร้อนตัวยังไงไม่รู้เออแต่ว่าแต่เมื่อสักครู่นะคะที่เสียงร้องเสียงคุณเอ๋เสียงดังกว่าคุณป๋ออีกนะ
เออ
ถ้าทางคนที่ชอบน่าจะเป็นแม่เอ๋ซะละมั้ง
ใช่อืม
เออ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวหรรษามีความสุขกันดีนะคุณผู้ชมนะ